ไฟนิวไดรกันหน่อยนะครับผมจะแข่งภาคใต้กันแล้วนะครับผมเจ้าของร้านเริ่มก่อนนะครับ เล่นแบบรีบๆ2 ใน 3นะครับก็เทิร์นจั่วช้าจั่ว
แล้วผ่านเธอ
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ชาร์จไม่ลงเลยเว้ย
เว้ย
โอ้โห แต่ก็ต้องชาร์จแหละ ไม่รู้จะชาร์จไปไหน เสีย1 life ทำอะไรไหม
ไม่ทำอะไรครับ
โอ้โห ไม่พอพอไหมเอาพอ nice
อุ้ยลืมอีกสองจริงไหม
เฮ้ยธงเดียวธงเดียวพี่บ่าว
อ๋อ ทงเดียวทงเดียวโอเค โอเคโอเค อุ้ย หนึ่งไลท์
ใช่เลปั๊มไอ้นี้
แล้วก็อีกหนึ่งไลท์
แล้วก็เดี๋ยวโอ้โหรีบเดี๋ยว
อ๋อมีอีกเหรอมีอีกเหรอมีอีกเหรอ
ไม่ใช่คือ กันเหนียวไว้
อืม โอ้ยเอาเลย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
สคอต
ใช้ อ่ะผ่าน
หนึ่งยี่เข้าเทิร์นจัว ชาร์จแอนจัว nice one ครับ
โอเคอันนี้เหลือ2นะ
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
เหลือ2 นะครับธงคู่เหลือ 2
จัวหนึ่งจัวสอง กาโร
โอเคไม่มีปัญหา
จ่ายหนึ่ง gauge ได้รับ double attack
โอเค
ใส่ item
โอเค
ใส่ศูนย์
ไม่ว่ากัน
ใส่ศูนย์
ไม่ว่ากัน
battle
อันนี้จ่ายอ๋ออันนี้ได้ double แล้วใช่ไหม
ได้ double แล้ว
ได้ double แล้ว อันนี้ปั๊มให้ตัวไหนบ้างพี่แนะนำว่าให้มันชี้น้องชี้ตัวเดียวมันจะ
ชี้ตัวเดียวชี้ตัวเดียว
ชี้ไปที่ตัวเดียวนะมันจะตีถึงนะ
ใช่ใช่ผมชี้ตัวนี้ 3,000
ปั๊บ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  เข้ามา
3,000
3,000ใช่ไหม
ใช่เลย
เด้งตัวเอง ตัดไหม
แป๊บนึงครับ
โอเค รับโทรศัพท์ก่อนอ่ะต่อเลย ขึ้นมือไหม
ตีเสร็จครับขึ้นมือ
โอเค
ผมไปเลยครับ
มาเลยมาเลย
หนึ่ง critical รับก่อนพอเป็นพิธีไหม โอ้โหนั้นผมขอนับเลย
ขึ้นไหมขึ้นไหมถามก่อน
ขึ้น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 
ขึ้นก่อน
ขออีกสองคริเป็นพิธี
จะ 2แล้วก็ item เหรอ
โอ้ใช่ครับ
ตัดไหม
ทำอะไรนะ
คอไม่คอจากมือคอจากมือไม่ให้ดูไม่ให้ดู
จาก อ๋อจับมือจากไม่ให้ไม่ให้ถ้าขอจับมือไม่ให้
อ่ะตัดมา
สอง life ครับมีนักรบกะโหลกในถง
<laughs>
เรียบร้อย
สีมือเท่าไหร่ครับพี่
อะไรนะพลังเหรอ
มือ
อ๋อ5 ใบครับ
อันนี้เสกตัวเองไม่ได้
ใส่ตัวเองไม่ได้ จบเทิร์นทำลาย
แต่ถ้าเข้าพี่ก็ไม่โดนไม้ตายเพราะว่าพี่มี4
ใช่ครับ
อ่ะรับ
double attack สองที่ครับผ่าน turn เลยครับ
ใส่ตัวเองด้วย
ตาย ของแรง
เรดเรดเรด
หนึ่งไลท์ครับ
บวกทำตัวนี้ มือเท่าไหร่นะ
5ใบ
ไอ้ยา
และมีโซกะ
อ๋อมีโซกาจะไปเปรี้ยวไม่ได้อ่ะก็ทางนั้นก็3กับ1นะ
ผมกัน3
ถอดไหมอ๋อแล้วก็1
รับ1
ผ่านไป
เข้าเทิร์นจั่วครับ ชาร์จจั่ว อ่ะ
ใบสุดท้ายนะ
ใบสุดท้าย
อย่าให้เห็นใบที่3นะ <laughs> อย่าให้เห็นใบที่3นะ
ไม่ใบที่3ในวันจั่ว1จั่ว2ครับ1 2 3อ่ะ เอาพลังเท่าไหร่
5,000
5,000 กับมือเท่านั้น น่าคิด
ก็ถ้าเกิดมีไม้ตายก็น่าจะหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ save life เหลือ4มือเท่านั้น แป๊บหนึ่งขอคิดสักครู่1 2 3 4 life เหลือ2คิดว่า โอเค จ่าย1 gauge ครับลงมาผมเอา buddy call
โอเค
ลงการโรครับ
อ๋อกดทิ้งไม่ได้
ใช่กดทิ้งไม่ได้
โอเค
ลงมาครับผมชี้ให้ตัวเอง
ชี้ได้ตัวเองชี้ได้แค่ตัวเอง
โอเค battle
มาต้องลิงก์นะ
ลิง 5,000
โอเค
อ่ะ 5,000 กลางครับ
ขึ้นมือไหมครับ
ขึ้นมือครับ
ขึ้นมือไว้ item ตีได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ
2,000 ข้าง
จะตี
อันนี้จบเทิร์นทำลายไหม
จะตีทำไม
อ๋อกลางกลางกลาง
แล้วไล่เหลือ2จะตีทำไม
ใช่ใช่ใช่ เริ่มดูไป ผ่านเธอเลยไหมเนี่ย ไม่แสกไม่อะไร
งั้นก็ final turn นะ
แสกไม่ เอ้ยขอดูเกตไม่มี กับมือ2ใบ
มันชนะอยู่แล้วนี่
แน่ใจเหรอ
บัดดี้คอ
ไม่คิดว่าผมจะมีใบกงใบกัน
เดี๋ยวนะบัดดี้คอใช้อะไรดีเนี่ยใช้การทิ้งเอาเกต ระเบิด จะเอาเกตดีไหมเอาเกต
อุจา
เรดยิง
รอดได้โดนนะ
4เหมือนกันวัดจวง
มาเด้อ
ลิงเลยอ่ะ
เฮ้ยตาย
<laughs> 1-0 ตุ้ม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  อ่ะตาสองขี้แพ้เริ่มก่อน
เข้า turn จั่ว charge and จั่วครับ nice one ที่มีเพียงสองใบในนี้
ขึ้นแล้วอ่ะ
แน่นอน
อย่าให้เกมไปที่สามนะ
แน่นอนใบที่สองก่อนจั่วหนึ่งจั่วสอง อ่ะผมขอประเดิมด้วยการโรและสองคิริคอนครับ
นี่ไม่มีอะไรสบาย
ผ่าน turn
ตูดเท่าไหร่นะ
ตูดห้า
ตูดห้าโอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
ต้องให้แอสโมไดมาคุยด้วยหน่อย
เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเค
โอ้
อ่ะไม่จ่ายเกตทำอะไรไหมตัดเวทไหม
ไม่ทำไม่ทำอะไรไม่ตัดไม่ตัดให้
สอง
โอ้โห
เลดยิง
จิช
ปั๊มให้ ตัวเท่าไหร่นะ
5,000
ปั๊มให้ตัวนี้
ตัวตีเท่าไหร่ 4,000
ก็จะเป็นสี่แล้วไอ้จะเป็น4 บวก 3เป็น7แล้วอ่ะ
โอเค กันข้างหนึ่ง
โอ้โหดีก็ตีไม่เข้าดีนะผ่านไปผ่านไป
จั่ว
อันนี้ก็อ๋อมันเป็น X ก็คือเธอหน้าสามารถใส่เกรด double ได้
ใช่
โอเค
ชาร์จจั่ว อ่ะดักไซส์ครับ ดัก
โอเค
แต่ผมก็แค่นี้เหมือนกันใจลงเกม
<laughs> โอเคเข้ามา
ได้ double เลย
แนะนำตีข้างก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่ตีข้างก่อน
ข้างกลางนะ
ข้างกลางผ่าน turn ครับ จบ turn ทำไร
อ๋อพอจ่ายเก่งใช่ไหม draw
ใช่ใช่ใช่
charge and draw ขออนุญาตชาร์จเกตขออนุญาตประเดิมตัวใหม่
แป๊บอ่ะสอง life
อ๋อ สอง life
ตึบตึบ
ไอตัวนี้มี move ไม่ซีเรียสมันมี move มันวางตรงไหนก็ได้
โอเค
จ่าย2 gauge 1 soul ตัวนี้มี move มี soulguard
อุ้ยแล้วตู
แต่ตัวโลก
อย่ามากบูดตรงนั้นแหละ
ดูดิ เมื่อการนี้ถูกทำลายถ้าเรามีสคาร์ในช่องดอก เรา heal 1 life มี
เก่งอย่างกับมิเซเรีย
โอเค เผาใช่ไหมโอเคนะครับมี
เก่ง
เลดยิงครับพี่บ่าว
เจ็บครับ
แต่ก็ตีได้แค่ครั้งเดียวเนาะ อ่ะตี
บล็อก
ผ่านไป
เข้า turn จัว Charging and draw อ่ะเซตครับ ตัดไหม ในหลุมมี
มือมีดูที่มือก่อน
5ใบ ของดีเยอะแยะ
อ่ะตัด
อ่ะ ตัดมีนวัตกรแล้ว ไม่ให้ ไม่ให้ <laughs> อย่าทำอย่างนั้น
<laughs> โอเคเอา
โอเค โอเค
ตัดเวทเจอตัดเวทเหรอ
หนึ่ง life ชุบเลย เอา buddy call
การโร่ไหมการโร่
วันนี้ การู
ถ้าเกิดพี่มูฟมาแสดงว่าก็ตีได้2ครั้งเลยพอดี
ใช่ อ่ะ จ่ายหนึ่ง gauge double ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเริ่มก็บอก
ใส่ item battle อุ้ย 6,000 อีก 6,000
เสียดายยัง ไม่มีการปั๊มพลัง
อีกสองคีย์
อันนี้ฮิตอันนู้นได้
ฮิตแซกจัว
มึงไม่น่าจะมีตัดเวทแล้วแหละ
โอเค สองกีครับ
1 2
ผ่าน turn ไม่ตาย
โอ้ อุ้ย อ๋อแต่น้องมีใบ
อุ้ย
นี้สู้ยากแล้ว สู้ยากสู้ยากระเบิด
อุ้ย ระเบิด
ไหนอ่ะนั้นชาร์จเกต
อายาแล้วปลาปิดใบแล้ว spoil แล้ว ไม่มีใบกัน
แต่ไลท์6เอาแล้วไม่เป็นไร
ใช่
ตายคู่ใช่ไหม
ใช่
ตายคู่พี่จ่ายไลท์ก่อน นะครับ
อุชา
พี่ก็กันตายเหมือนกันพี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว เลดยิงผ่านไป
เจ็บ
ผ่าน
จัว charge and จัว
แพ้แล้วเนี่ยน่าจะต้องวัดแล้วพอน้องจะลูปได้แล้ว
ใช่ เอา buddy gift
แล้วก็
buddy gift จ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งมือหนึ่ง
โอ้ยเราจะ อ๋อนุไม่จ่ายคอร์สใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาจ่าย double ได้ อ่ะโอเคมาลองมา
double attack battle
ต้องบอกมา
life เหลือสาม สองขี้ก่อน
อ่ะ2ขีด
สองขี้ตาม
เปิดก่อน อุ้ยไม่เจอตายเลยโอเค1เท่ารวดเร็วรวดเร็ว
โอ้ยไม่เจอตายเลย อุ้ย
รวดเร็ว
เกมคนเริ่มก่อนไม่แต่ว่าในวันกิ่ง
กับการยกอ่ะตาตัดสินนะครับเจ้าของร้านก่อนนะจ๊ะ draw
กันยกกับชิเลต ของแท้เลย
อุ้ย nice โอเคหน่อยแบบนี้คุยกันได้ อะไร
ลงมาได้กี่
ไม่มี แต่ก็ต้องคูณหน่อย ตัวนี้ buddy call แบบเดี๋ยวนะขอคิดก่อนว่าพี่จะเอามือเพื่อเอาชาร์จไหม ถ้าเอามือเพื่อชาร์จ turn หน้าเราก็จะได้ประหยัดมือ ความคิดดี อ่ะเอามือเอาขึ้นมือเฉยๆนะ เลสยิงแล้วก็ตีผ่านเลย
เข้าถึงจัว ชาร์จแอนจัว ดักซ้าย
ไม่ทำอะไร
ผมชอบคนไม่ขัดขวางเส้นทางทำมาหากินนี่
พอแล้วน่าเกลียดจ้ามีการเซอร์ตั้งแต่กล่องแรก คนอื่นเวอร์อื่นไม่ได้มี
แต่ถ้าเปลี่ยนไปเปิดเกียร์ยิมหนึ่งใบมันจะกากเลย
เฮ้ยแต่ให้เป็นแอคได้ไหม โอ้ มีแล้วด้วยโอเคต้องให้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 อ่ะ
มีเกมเดียวทำไม่ได้ ไลฟ์ ลง ผมเอาเป็น คิดก่อน buddy call หรือ buddy gift buddy call กาโร่
เออ
หนึ่ง gauge double อุ้ยมีน้ำรกกระโหลกในหลุมแล้ว
ตัดเวทได้แล้วด้วย
ใส่เทม ชี้ตัวเอง
มันจะเหลือ2แล้วไม่น่ามีตัดเวทแล้วทั้งนั้น
สองใบ โอ้ย ใช่อะกลาง อุ้ย formation ครบ
อ่ะพี่เด้งตัวเอง
เด้งตัวเอง
เด้งตัวเองพี่ไม่เด้งการโร่
อ๋อ โอเค ไม่ได้การโร่ด้วย
ไม่เด้งการโร่
คิดอะไรอยู่ สองคิด
อ่ะทีนี้
ไม่มี
ไม่ buddy call เพราะว่า buddy call ไม่ได้มันยังไม่ stand แต่ว่าเราเก็บไว้จำได้ไหมราเบิด จ่าย1 life charge gauge
โกราน สองที่ฮิตแซก จั่ว
ต้องคิดแล้วตรงนี้ ไม่มีตัดเวทเมื่อกี้ ตีเท่านั้นด้วยอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยจ้ามาเลย
ไปเลยเอิร์ธการอนมอทรี
อันนี้น่า
และ 6,000 ด้วย
อันนี้หกอันนี้น่ากลัวถูกเป้า
เคาน์เตอร์แอคแท็ก
เคาน์เตอร์แท็ก
พี่วางข้างก็ได้เดี๋ยวเด็กบอกว่าเอ้ยพี่มันต้องวางกลางวางข้างก็ได้เผื่อโดนเพเนเทรต
ว้าว ผ่านเทิร์น
อ้าวอย่างนี้งานหยาบแล้วไหม
งานยาวงานยาวงานยาว
งานหยาบแล้วไหม
เน้นเน้นเน้น
แต่ใจเย็นพี่ก็ไม่มีเกรดตอนนี้
ยานี่ถ้าผมมีตัดเวทนะ
เอาขึ้นมือเหมือนเดิมไม่ทิ้งเพราะน้องไม่มีมอน
เมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงผมลืมว่าผมเพิ่งเซตหน้าระเบิดตั้งแต่ตัวเก่านู้น
อ๋อโอเคตัวเก่าไหนวะ
สองไลท์ ตั้งแต่ตัวที่พี่กระโดดอะแบทไดออน
อ๋อที่พี่กระโดดใช่ไหมไม่แต่
ใช่
skill ก็ติดอยู่ดีแหละ
ใช่ใช่ติดอยู่ดี
นี่เสีย2 life นะ
สองไลท์
โอเค อันนี้ขึ้นมือไม่ได้ทิ้งอะไร อ่ะเลสยิง
เจ็บ
ตี
หนึ่งต่อ
ผ่านเลย
จัว
ต้องขอลูมนะคิดดีๆนะ ไม่งั้นน้องตีไม่เข้าเลยนะ
ชาร์จ จัว สกิลไลฟ์ เอาบัดดี้กิฟ มันจะกิบ
เออ
ร่ายใจหนึ่งเกียรติทิ้งมือหนึ่ง ชุบการ
เอูอต้องหลุบกาโร่ ไม่งั้นตีไม่เข้า
ใจหนึ่งเกียรติได้ดับเบิล
อ่ะมา
อ่ะ battle อ่ะ6,000
สองทีนะ
อ่ายอมลิงก์ตีอ่ะแต่แสกทีเดียวเท่ากันนี่หว่า
ไม่ต่างกันไหม
ใช่ใช่ไม่ต่างกันตี ไลท์เหลือสี่สองขี้กลางก่อน แสกจัว
พี่ก็ไม่แพ้อะถ้าไม่มีไม้ตายอะ
ใช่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 
ไม้ตายก็ใช้ไม่ได้ด้วยมีสี่ใบ
ใช่เกียรติไม่มีด้วย ผ่าน turn ผ่าน turn
จริงเหรอ
จริง save ชีวิตก่อน
<laughs> ดอ พี่ก็ต้องช้า
อุ้ยมีฮื้อมีฮื้อไอ้ตาย
ไม่ช้าเนี่ยบริ อายาชิบหายแล้วขาดเกจ
ขาดเหมือนกัน
ขาดเกจขาดเกจ แต่ก็ปัญหาคือน้องอ่ะดอใช้แอนดรออ่ะมันน้องต้องขออีกแค่เกจเดียวน้องจะลูปได้เลย
ถูกต้อง
มีโอกาสแพ้สูง เดี๋ยวขอคิดหน่อยดิ หนึ่ง
ไม่มีตัวกันผมอย่างน้อยก็5 คีแล้ว
เออใช่ ยากยากยากเหมือนกันตอนนี้
ใช่ แล้วผมไม่ขาดเกตด้วยอย่างน้อยสนามผมเต็มให้มันมี double
อ่ะอ่ะอ่ะทำเต็มที่
อุ้ย
บัดดี้กิฟสองแล้วตีมันเชิญอันติเมต และ เลสยิง
อ๋อ
เลสยิงก่อนแล้วก็ตี
อ่ะแล้วเอ้ยมีเพเทไหม
ไม่มี
ปล่อยตาย
ไอ้เลสยิงรับยังนี่
รับแล้วรับแล้วเหลือสาม
อ่ะโอเคก็ตี
ผมคิดก่อนอ่ะกัน
อ่ะผ่านไป
จั่ว
ขอหนึ่งเกตเท่านั้นอีกเกตเดียว
ชาร์จ จั่วโอ้ย เสีย life buddy call เอ้ย buddy call กับอันนี้เหรอ
ถ้าบัดดี้กิฟมีตัวให้ทำเวฟไหม
คิดแป๊บ life เหลือเท่าไหร่นะ
น่าจะมี
life เหลือสี่
ได้เหลือสี่ อันนี้เอาไว้ตรงธงตลก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ทำได้
ใช่ใช่ใช่มันทำได้ แต่แป๊บหนึ่งขอคิดก่อน ระหว่างเอา
ทำได้ ทำได้แต่พี่ไม่ตาย
buddy call
โอเค ทำได้พี่จะไม่ตายพี่จะเหลือหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวพี่เหลือหนึ่ง
ตี ตี ตีหนึ่งผ่าน
เอาแมวขึ้นมือ
ไม่เอาขึ้นไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวเจอมีเพเนเทแล้วรู้เรื่องนะ
เกรดเดียวอยู่ยังก่อน
อุ้ย ไม่มีดักเอาแล้วหวานเจี๊ยบแล้ว
ไม่มีดัก
ขอให้ได้ของดี
โอ้
ฟรี
ย
ขอให้ได้ของดี ถือว่าดีไหมวะดีเลยนะดีแม้อาจจะดีไม่สุดจ่ายแค่หนึ่ง
โอเค
ยื้อชีวิตได้แล้ว ถ้าได้ เวทมนต์
ยังไม่ตายมา
ใช่ยังไม่ได้ เลสยิงก่อน
หนึ่ง
ตูดเท่าไหร่นะอ๋อถ้ามันให้ตีถึงอ๋อน้องเหลือหนึ่งถ้าตีเข้าหมด
แล้วผมยังมีสนามพี่ต้องคิดแล้ว
ต้องถ่าย
ถ้าหมดวันหนึ่งผมจะหลุมไม่ได้แต่ผมยังมีสนามค้าง
ดูไม่ได้มีสนามค้างแล้วมันสองคลีอ่ะตีข้างตีข้าง
โอ้ใช่
ตีข้างตีข้างมันปิดไม่ได้
หลุมได้นะ
ก็ให้น้องมีอยู่แล้วนี่
ก็ใช่
ก็ทำให้ทำไงอ่ะ ไม่น้องมีสามตัวอยู่แล้ว
ใช่
ก็ต้องให้ทำอ่ะผ่านไป
ก็เดินจัว ชาร์จหนึ่ง
อย่างนั้นก็มีใบนี้อุ่นใจ
จัว โอ้ย เสียหนึ่งไลฟ์
<laughs> แล้วก็หักกันพอดีใช่ไหม
บัดดี้คอ
เอาหักกันโอเค
โอ้โห จากมือ กาโร มา
อ่ะ
กัดฟันแน่นๆ 5,000
เดี๋ยวนะ ไอ้นี้ตีถึงเลยนี่หว่า
ถึงหมด
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ยกเว้นกลาง เดี๋ยวผมยก กลางก่อน
เดี๋ยวได้ขอคำนวณก่อน ถ้าตีปั๊บจะตีครั้งหนึ่งสองโอ้ต้องได้การ์ดคืนชีพแน่นอนด้วย คิดก่อนนะ อ่ะได้
โอเค ลุกขึ้นมาหนึ่งขี้ก่อน สองขี้กลาง
ไอ้ขึ้นไหมขึ้นไหมต้องขึ้นก่อนเลยเอารอบนี้ขึ้นนะ
ขึ้น ใช่จะมีการ3 ครั้งอุ้ย
<laughs>
อันนี้น่าคิดแล้ว พี่ต้องรายการคืนชีพด้วย
อันนี้ตายแล้ว
ใช่อันนี้ตายแล้ว
หมดเวฟแล้ว
สองขี้ก่อน
เอาตายก่อนดิ
มันจบเทิร์น
เอาจริงอะแล้วไป วัดเลยนะไอ้วัดเลยไหมวะต้องวัดที่
ยัง
item นะ
แซกจัวแซกจัว
wave สุดท้ายนะ
มีใบกระโดดเคาน์เตอร์ไหม เอ้ามา
ก็ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอ้ย เชย
อันนี้พี่ตายด้วยไหมวะอันนี้จบเทพพี่ตาย
ตาย ขอ monster
ตายไปได้ไหม ก็ charge and draw โอ้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ยตัดเวทไม่ได้ด้วยเชื่อตัดเวทสองใบเลย
โอเคชนะแล้ว
แล้วโหดเกินสกา
ถ้าเกิดน้องมีไปชาร์จเก็บก็น่าจะแพ้แหละ
ใช่แล้วใช้สามผมไปไหนนี่